ไง โอ้โหเจอไอ้บ้านอีกแล้ว ต่อย ไม่มาเห็นพัดวับวะเดี๋ยว โอ้ย เฮ้ย โอ้โห จะเล่นอยู่ท่าเดียวเลยนะไอ้บ้าเนี่ย จะกันที่ท่าไหนวะเนี่ย เฮ้ยโดนได้ไงวะ
ตัว อีโวของกูนั้นสามารถปล่อยคลื่นไปโดนคู่ต่อสู้ได้มึงลองดูดิ
ไอ้บ้ากันไม่ได้ด้วยไอ้พวกนี้
ถ้าเกิดกูชาร์จเต็มมึงกันไม่ได้ แน่นอน
มีตะโดดหลบทางเดียวใช่นะ
ของกล้วยกล้วย
เอาไป
ของกล้วยกล้วย
มีอีกแล้วไอ้สัตว์
มาไวเว้ย
มาไว
ไม่สิบ
ออกไป
ระเบิดเจ็ด แพ้อีกแล้ว ต่อยกลางอากาศ ชกหน้ามัน โธ่อะไรวะแพ้อีกแล้ว โอ้โหตัวแรครับพี่น้อง
ตัวแรงให้เจอตัวแรงดิครับรอยเหี้ยอะไรอ่ะ
อยู่ทรงแล้วจะเล่นเป็นหรือเปล่า ถ้าเลือกมาเล่นเพราะเขาเล่นเป็นหรือเปล่าวะ นะฮะ
เจอคิก อ้าว
วืดอีกแล้ว วันนี้ได้เงียบแน่ๆเลยว่ะ อือหือ <laughs> ต่อยต่อยเข้าไป
ไม่ยอม
ใส่โชกใส่โชกใส่โชก
ยอมก็ยอมดิตีกูทำไมล่ะ ตีกูทำไมล่ะมึงยอมอ่ะ
มันยอมมันก็จะตีอีกเนาะชั่วร้ายมากเลย เออเอาเชียร์อะไรดี
เออโอ้
ช่วยเลือกหน่อยเชียร์ใครดี
ย คิดถึงคิดถึงเนี่ยตัวที่ตีง่ายที่สุดในปัตตภีที่กูเล่นมา
คือมัน combo ยากใช่ไหม
โบง่ายจะตายเหี้ย
หรือว่าตีหรือว่าตีโดนง่าย
ง่าย
ฮะ
คือกูคือเอาง่ายๆชาร์จอเรนเจอร์อ่ะใครเล่นก็ตามกูรู้ combo หมดอ่ะ ต่อให้เป็นเจ้าดอกก็ช่างอ่ะกูรู้ combo หมดแล้วชาร์จเรนเจอร์อ่ะ
อืมจำไว้ฮะ เราจะจำเอาไว้ฮะเราจะไม่เล่นตัวนี้กับเขา
ตาย
อ๋อไม่เล่นไงก็แพ้
เกมนี้ก็ควรตัวไหนมาสู้ดีนะ
อย่าเอากังฟูมาสู้แล้วกัน อืม โอ้โห
มาอินก็มาอินดิ เออ โอ้
ลง
เอา
เอ้ยเอ้ย
เอาวะละ เอาวะล่ะ
อื้อหือ เออ เออ อืม โอ้โห อืม อืมตันได้ไง อื้อหือ เอ้ย ไปไหน
ว่าแต่ฟักมา
ของเฟรกจัดไปสิบ
เออ โอ้โหหลุดเลย เสื้อยังไม่ได้ปล่อยอันติเลยโถกรรม ใครมาเป็นฝูงนี่ล่อรวมหมดอะ รวมตีแล้วไล่
โอ้โหตัวเกียน
ทำไมวะ
ตัวโคตรเกียนเลย
เอ้ยไอชื่อนี้คุณคุณแน่คิงค่าค่าเนี่ย
ป๊อป
อ๋อไอคนที่เคยอยู่ในห้องนี่หว่ามันออกไปรอบนึงแล้วกลับเข้ามาอีกแล้ว
บอกเลยตัวนี้ตัวเกมเกมพอกับอายาลาเลยครับ
อ่าเพราะงั้นเราต้อง
ไปหามาเล่นใช่ไหม แต่ตัวนี้มันเกรียนไม่ค่อยเท่าอายาลาเท่าไหร่หรอก
อืมอายาลาเคียนกว่าเยอะ <laughs> ควงตีควงตี
เล่นน่ะ
<laughs> นั่นคือสเต็ป
มึงอยากให้กลัวโคมาเล่นน่ะนิก
ฮะ
อยากให้กลัวโคมาเล่นน่ะ
เฮ้ยไม่เอาโคตียาก
ถ้าเกิดกูเอาโคถ้าเกิดกูเอาโคกลับมาเล่นนี่จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกมึง
ร้องเรียวบูสิ มันยังดีกว่าเจอไปเจอกังฟูตัวเต็มเป็นป่าวะ
อะ
กังฟูสู้ยากกว่าป่าวะ ฮะ
แต่บรรดาตัวแรกที่กูสู้มามีการกู กูอยาก เก่งอ่ะ
เอาเล่น ไม่เล่นแบบจริงจังแล้วเล่นเกลียนละ
ไฮนูนะ ไฮนูนะ อะไรโลก
เอ้ยลบ
อะไร
หันไปทางไหนวะเนี่ยเรา ลุกเฮ้ย หืม ไอ้นี่เนี่ยตีแล้ว
โอ้ โอ้ what the fuck
เออ โอ้พุ่งมาตีอีก เฮ้ยหมวกหมดแล้วเหรอ อุ้ยดีเนี่ยยัง วืดอีกแล้ว พุ่ง ยิง โอ้ เฮ้ยแพ้อีกแล้วโอ้โหจะชนะอยู่แล้ว โอ้ยจะชนะอยู่แล้วย่อโชว์
เก้าสิบสี่ไงพี่ ยี่สิบเก้า
อุปาก
แต่ยิงนาน
อีวิว เฮ้ยแม่กูมาแล้วนี่
ฮะ
บอก
เอาไปไหนอะ
ผู้ตาเสียงหา
ไอ้พับไปไหน เช็ด
มันมีไม่แต่ผู้ท้าชิงอ่ะ ว่าผู้ท้าชิงชนะมากกว่า
พี่จะเล่นอะไรก็เรื่องของพี่จิว แม่บอกว่ายังไง ปสอง
ว่า
เอาตัวเดิม
ไปอยู่ของมันตื่นแล้วไปเช็ดให้มัน อยู่ของ
เฮ้ยมันของได้ยังไงวะ
ทำไมล่ะ
ของกล้วยกล้วย
เป็นน้ำหนักงบนะพี่
ของลงมา ไม่ได้ ว่าแล้ว ตัวก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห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 โดนคอมโบยาว
อืม
เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้ว
ไอ้นี่เปิดห้องนี้นิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มึงเป็นหัวหน้าห้องแล้วอะ
เออเนาะ
ดับเล่นออนไลน์เลย
ตีจังเลยไอ้นี่เนี่ย
เอ้ยแม่บอกเห็นแม่บอกเอาแต่โน้ตบุ๊กออกอะ เอ้าก็เห็นบอกเอาโน้ตบุ๊กออกอย่างเดียววะ เขาต้องก็ให้พี่เขาใช้ไปไงหรือใช้ตัวเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เขาวะ
โดนขาชุดออกมั้งละ หืมเกือบ เดี๋ยวเซ่ มาแล้ว โอ้โหพัดอะไร ไอ้พัด
ยุ่งแล้วกันล่ะ
เอาอะไร
มึงเปิดห้องนี้มึงเปิด
เอ้ยมีสอง
เปิดช่องว่างอะช่องว่างในเกมตอนเนี้ย
ทำไงทำไงวะ
มึงเป็นหัวหน้าห้องไง
ทำไงเล่า
กดแท็บ
อ่ะ
ไปดูห้องตรงข้อมูลไอ้เนี่ยข้อมูลห้องอะ
อ๋อ เปิดไว้เยอะๆฮะ
เปิดย่างนี้ ไอ้นี่เชิญดิ
นะกดกดเปิดแล้ว
เปิดดิเข้าไม่ได้
กดเปิดไว้หลายอยู่อะ
ทั่วบ้านไปหมดบ้านเนี้ยรวยจริงๆเลย
มีการล่อตัวเกรียนมาเล่นนะฮะ แต่บ้านโหดจริงว่ะ
เท่ขาเหล็กก็มาว่ะ
น่านะขาเหล็ก
เออเนี่ยขาเหล็ก
โดนเตะไปเตะมางั้นอะ
เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
ไม่ธรรมดาจริง
ที่ไหนอ่ะ
อืม
ไป ไม่รู้มันจะจำไม่ได้เปล่าไม่รู้
คุณจะลอง มันก็จะจำได้อยู่
เขียวอ่ะ
ระวังนะลูกระวังนะมันจะไม่เหมือนชาวบ้านมึงเปิดไฟเรื่องอะไรไฟหน้าบ้านอ่ะ ไอ้ของมึงนี่
เฮ้ยมันโหดจริงว่ะเฮ้ย
พอแล้วก็เอาอะไร มันไม่เหมือนชาวบ้านมันจำไม่ยังไม่ได้เลย
ไอ้เค
ลบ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 
โดดสวดเพื่อขนาดไอ้ตุ่มมันยังหยำเลย
รอบนี้กูน่าจะลำบากรอบนี้
ไปไหนแล้ววะ
ผมมาลำบากก่อน ไม่แน่อาจจะชนะแหละ
อะไรเนี่ยหมาป่า
แล้วเหรอ หมาป่าใส่เกาะเหล็กได้นะ
ก็ใหญ่กว่าเก่าอีกอะ
เย้
อู้ว่าโดนสวนไปหนึ่งทีทวน
เดี๋ยวนะเอามือมา เอามือมา
คนนอกน้ำมันไปมันคือยังไป
เป็นไง เป็นน้ำหนักได้กุญแจ
แม่พอเดิน
ทำการคอมโบยาวขึ้นขายโหดจริง อืมอืมสวนยาวโอ้โหยาวอีกแล้วยาวอีกแล้วยาวอีกแล้ว อืมอาจจะไปยาวๆอืมอืมเตะจังเลยพวกนี้
ไม่เด็ก
เตะยาวอยู่ครับอืม โหดจริงๆ
น้องมนอยู่นี่แหละไปมนไม่เอามา
พามันดูน้องเลยนะครับ
เอาไงอ่ะ
โอเคไปเขาใส่ skill เข้าไปอ่ะอือ ไปแล้วฮะจังหวะนี้ฮะ ขอถามข้อมูลพัดนะขาเหล็กนี่ตัวแรใช่ไหมฮะ
ไม่ทีเนี้ย
ตัวพรีเมียมฮะ
เออแต่กู
อยากเล่นมั้งวะ
เป็นอีกตัวหนึ่งที่กูอยากได้มากเลย
อือหืออือหืออือหือเต็มแข้งฮะ สวนเข้าไปเต็มแข้งฮะจังหวะนี้โอ้โหสวนเข้าไปโอ้โหเต็มแข้งเตะเข้าไปเต็มแข้งฮะจังหวะนี้ฮะ
เอ้า รู้ไหมทำไมถึงเรียกว่าขา นี่ รู้ไหมทำไมมันถึงเรียกว่าขาเหล็ก
ทำไมอ่ะ
มึงเห็นการอยู่มันไหม
เออเห็น
ส่วนใหญ่ใช้แต่อะไร
เหล็ก
ไม่ ใช้ส่วนไหนร่างกายเราตี
ขา
เออ นั่นแหละที่มาของคำว่าขาเหล็ก
เช็ดละลอย
กูเคลียร์แชมเปี้ยนก่อนเลย
อนาถมากเพื่อนเอ้ย
เดียวตามเนี่ย
ได้ตับอนาถแน่ๆเลยว่ะดูทรงแล้ว อย่าทำหนูเอาเศษ
บอกเลยนี้ขาเหล็กเป็นตัวเดียวที่สามารถกระโดดได้เกือบห้าชั้น
อะไรนะ
ขาเหล็กเป็นตัวเดียวที่เกือบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อเพื่อได้ยินไม่ชัดมันบอกว่าโดดได้ห้าชั้นเหรอ
เออมันมี passive ของมันอยู่ passive มันสามารถใช้ในการกระโดดได้เว้ย
ไอเนี่ยนะ
เห็นไหมล่ะ เออ
โดนถีบลงพื้นกันนะ
แล้ว skill ที่แกเนี่ยแล้ว skill โคตรแรงอ่ะ
อุ้ยกำลังจะเรียกบาทาขย่มโลกเลย
ยอมเถอะเดี๋ยวเคลียร์ให้
ยังไม่ยอมจนไม่ได้จะตาย อุ้ยหนีไม่ทัน
อ๋อเยี่ยมเลย
เหยียบกันเลยเหรอฮะใครเขาสั่งเขาหยอกให้เหยียบผู้อื่นกันฮะ
เนี่ยแกะแล้วทำไมไม่รู้จะปิดเนี่ย
อืมอืมอืมอุ้ยงานละงานละงานมาละ
เก็บดิ
หมากินข้าวยังมาลูก
โอ้ โหไม่ได้จูงี้ด้วยวะ โอ้ยอม
เนี่ย ในจานที่เก็บเนี่ย เก็บเร็ว
น่ะมีโยกเป้าโชว์ด้วย
คงใส่มาถามข้าว
โอ้อย่างนี้ก็เอาเหรอ นะเราขย่มขาเหล็กเล่นกันเดียวนะฮะ ขาเหล็กเจอขาฟูนะ <laughs> ขาเหล็กเจอไก่ขาฟูนะฮะ อืม จังหวะแค่เตะว่า กังฟูเตะไม่มีถอย
ให้น้องมาบ้าน หลานมาบ้านนะลูก
ฮะเตะโหดร้ายจริงๆนะฮะ
ฟังเขานะ
อืมดื่มน้ำแป๊บ
ลูก ตายายนะลูกหลานมาบ้านนะที่อยู่เย็นเป็นสุขเรากลัวนะอย่าให้ กวนเขาเขาไม่อยู่ด้วย ทั้งสองคนเลย อยู่ที่ขอเสื้อไม่ทิ้ง โอ้เป็นคนเขา นะ
จังหวะเนี้ยความเป็นขาเหล็กไม่ช่วยฮะ
ขาวๆนี่คืออะไร
หลับไปแล้วฮะ
อันนี้แก้วใคร
กังฟูผู้ชนะ
แก้วใคร แล้วทำไมทิ้งแบบนี้หรอ
ลืม
ถ้าวันหลังลืมอีกเดี๋ยวโดน พรุ่งนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็โดน
ไลท์
พยายามพูดเบาๆหน่อยน้องเขานอนอยู่น้องเขานอนอยู่
ใคร
น้องน้องน้อง
น้องใคร
น้องเอาง่ายๆคือลูกของพี่กูอะเข้าใจ
พี่มีลูกก็เหรอไวจัง
เขามีสองคนแล้วนะอีกคนนึงนั่งดูเล่นเกมอยู่
<laughs>
อีกคนนึงหลับปุ๋ยไปแล้ว
โอ้โห
ผู้ท้าชิง
อ๋อถ้าอ๋ออย่าลืมว่าใครกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะ
จบแล้วเหรอ
<laughs> อัดคลิปโดยไม่รู้ตัวนี่ยังไงกัน
ไม่รู้เลยมึงไม่บอกกูอ่ะ
เราเราแอบถ่ายคุณพัดมาตลอดคลิปเลยนะฮะก็จัดต่อไปนะ
เดี๋ยวมึงเอาลงเฟซบุ๊กให้กูด้วย
เออเดี๋ยวลง YouTube ก่อนแล้วค่อยลง Facebook
ไปลงเฟซบุ๊กก่อนกูแนะนำกูจะดู
ลง YouTube แป๊บเดียวเองเดี๋ยวลง Facebook ให้
อันนี้
ยอมแพ้กูเหอะเออ
นะฮะโคลก็ไม่ช่วยนะฮะ ไม่มีใครสามารถ นำชัยชนะกลับไปสู่บ้านเมืองของพัดได้นะฮะ
เมื่อกี้พี่กูมาเฉยๆแหละ
ของเล่นใคร
แง่งไว้ก่อนเลยหนึ่งที
คนนี้เป็นหน้าหมันไส้วะ <laughs> ว่าหน้าหมันไส้มากเลยคนนี้
อ้ายา
ว่าหน้าหมันไส้มากเลย
อื้อหือ อุตส่าห์หลบแล้วนะ
กูว่าไอคนที่มันใช้ขาเหล็กเมื่อกี้มันจะเอาตัวอะไรมาสู้กูไอตัวที่มันเป็นดาบที่กูบอกว่าโคตรเทียนอ่ะ โอ้ยไม่เทียนเหี้ยแล้ว
ค่ะ
โอ้ยยอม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 แล้วยอมแล้วอย่าทำหนู
แล้ว
โอ้โหโอ้โหความสึก
เราเก็บ
โอ้ยขอขอให้มีที่ไปหน่อยก็ได้มั้ง
เร็ว
ได้แล้วลูกนอนนะ
โอ้ยหลบไม่ได้เลยอัดมุมขนาดนี้
เออเดี๋ยวมาเปลี่ยนผ้าให้เออ
โอ้ยอมก็ได้วะ
อ่า โอ้โห วันนี้ยากไปแน่ๆเลยเนาะ
โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นด้วยนะฮะสวัสดีครับลาก่อย